สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
robocafe ครับ
โอ้โหวันนี้มา
มาเต็มยศเลย
จริงๆมันก็ออกมานะนานละ
นานละ
แต่เรา
ตอนนี้
เพิ่งได้มา
อือหือ คงเป็น
<laughs> จริงก่อนหน้านั้นเรารีวิวงานไทย custom
ไทย custom ใช่ใช่ใช่ฮะ
โดยหมอม่อนซ่อมได้
ครับ
ที่ว่าเขา modify แต่นี่คือ ตัวที่มันออกมาเป็น original เลย
ครับที่สามารถพับนั่งได้
อ่า นั่งได้
นั่งได้พร้อมเก้าอี้
มีอ่ะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างพี่อ่า
อ่า หนึ่ง
คือมันหนึ่งแถมพัด
แถมพัด
พัดนี่
แถมพัดให้
นะ
เมืองไทยร้อนไงเลยต้อง
เออ
แถมพัด
สองแถมมือสองข้างไว้
สองแถมมือ สองข้าง อันนี้คือมือมือขวา
อ่ามือขวากับมือซ้ายอ่า
มือขวาก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าเขาจะเป็น อ่าสำเร็จรูปมาให้
อืม
อ่าฮะ เป็นมือมือแบ
ครับ
ฮะ แล้วก็อันนี้กำปั้นกำปั้นเดิมมันก็เหมือนเดิม
อืม
ดึงปุ่มออกมาแค่นั้นเองครับ
ฮะซึ่งจริงๆชิ้นชิ้นส่วนอื่นที่เหลือตัวใช้ของเดิมหมด
อ่า อือฮึ ใช้ของเดิมหมด
มันก็คือออกมาหลอกขายตังค์ให้เราเสียตังค์
<laughs> จริงๆเขามาแค่นี้เอง
คือมันออกแต่แรกอย่างนี้ก็จบ
ออกมาแค่นี้ อ่า
คือมันออกอย่างนี้ก่อน
ใช่ครับออกอย่างนี้ขยับไม่ได้แล้วมันก็ออกตัวนี้
แล้วมันค่อยออกตัวนี้มาเพราะคนด่ามัน
ครับ
ทาสการตลาดทั้งนั้นเลย
แล้วกูก็ซื้อมัน
<laughs> ซื้อหลายรอบด้วย
แล้วมันออกสีดำอีก
อ่าใช่
แล้วกูก็ซื้อมัน
ซื้ออีก
อะไรเงี้ย
<laughs> ตัวเดียวแต่หลายรอบ
นี่คือวงการของเล่นครับ
ครับ นี่นะฮะ
<laughs> อ่าเอก
นี่ อ่า
ก็จะมีตัวนี้เนาะ
มัน อ่า ตัวนี้เป็นเก้าอี้
อ่าแล้วก็คือจริงๆเราซื้อมาก็คือตัวแดง
แล้วก็ เขาขายมาก็จะเป็นตัวแดง
ตัวแดงนี้เนาะ
อือหือ
ตัวแดงที่แบบพับได้
ครับ
พี่เอกถอดออกมาเลยไหมมายืนตัวแดงคู่กันดีกว่าไหม
ถอดมายืนคู่เลย อ่า ครับ
เออว่า
นี่
ว่าว่าไอเนี่ยมันแถมอะไรมามั่ง
ครับ
ก็คือมีมือ มีมือสองข้าง แล้วก็มันมีหัวนี้ซึ่งเหมือนกันแหละ แล้วก็ไอ้นี้น่าจะเปิดออกมาได้ ก็มีพัด นี่คือ
เอานี้ไทจิน
โอนิไทจิน
อันนี้
ขอชำแหละละ
ถอดเดี๋ยวแบบ
เราชำแหละละ
แบบส่วนนี้มันต่างกันนะฮะ
อ่ะ
อ่ะ
ยืนคู่กันเลยเอก
นี่ครับ
ถ้ายืนเนี่ย
ถ้ายืน
เหมือนเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับ
เหมือนเหมือนกันเราเราเราหมุนหมุน
ถ้ายืนเนี่ยมันเหมือนกัน
อืม อ่ะพี่เอาเอาเอามือลงอ่า
ค่อนข้างจะเหมือนกัน อ่า
เหมือนกันเลยอ่ะ
ค่อนข้างจะคล้ายกัน
เหมือนกันเลย
คล้ายกันแต่ว่าตัวนี้มันหายไป
อืม อ่า
อ่าตัวนี้มันหายไป
อันนี้ตัวเก่า
นี่ตัวเก่านี่ตัวใหม่
อ่า
ตัวใหม่
ตัวเก่ามีเนี้ย
ถ้าถ้าตรงจุดนี้หายไปเนี่ยก็คือจะเอาตัวนี้ไปรวมร่างกับเอ่อทาโร่ ทาโร่ดากอน
อ๋อ อ่าฮะ
ไม่ได้ละ
ไม่ได้มันเอาไว้โพสท่านั่ง
ไม่ได้เพราะต้องใช่ครับเอาไว้โพสท่านั่ง
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือตรงเนี้ยมันพับไม่ได้แต่ถ้าตัวใหม่มันมันพับได้เนาะตัวเนี้ย
โทล่า ตัวโทล่า
ตรงกระโปรงมันเอาขึ้นได้เพื่อให้งอขา
ตรงกระโปรงอ่า เพื่อให้งอขา
ในนี้งอไม่ได้
อ่านี่ครับจุดจุดของมัน
อ่า
อ่า
งอได้ไหม
นี่ครับ จุดของมันงอได้
อืม
ตรงนี้จะเป็นลูกลูกเบ้าเหมือนเป็นลูกเบ้า
อ่า เฮ้ยดูแข็งแรงนะ
อ่า ดูแข็งแรงครับไม่เลวเป็นเบ้าเป็นเบ้า
เฮ้ยดูดีเลย กึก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 ได้อารมณ์เลย
เป็นเบ้า อ่าเป็นเบ้า
ได้อารมณ์นี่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 
ได้ลม นิ่ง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 
นี่
นิ่งนิ่ง <laughs> อาจจะไม่คุ้นทรงผม
ทิศซอยทิศซอย
นี่ครับ ทิศ แถวนี้เรียกทิศ
แต่อันนี้
นี่ ก็ทำได้แค่นี้
แต่อันนี้นั่งได้แต่อันนั้นได้แค่นั้นอันนี้แบบ
ตัวนี้นั่งได้ ครับ อ๋อก็
ได้ได้เยอะกว่าเดิม
ก็แสดงว่าจะเราจะเสียเสียจอยไป
ก็คือ เสียจอยด้านหลังที่ที่ไปรวมกับอีกตัวหนึ่งป่ะโทล่าเออ
เสียจอยด้านหลังไป เอ่อโทล่าตัวโทล่าโทล่าดากอน
อืม
อ่าฮะตรงนั้นอาจจะรวมไม่ได้ละ
อืม
ใช่ครับ
ก็ ก็เนี่ยลูกเล่นเพิ่มเติมของตัวนี้
อ่าแค่นี้เอาไว้ทำท่านั่งเฉย
อืม อืม ใช่แต่ก็ก็ได้อารมณ์อ่ะ
ๆก็ได้อารมณ์ใช่ครับ
คือตรงเนี้ยตรงก้นมันจะมี
ให้ให้ท่านผู้ชมดู
ตรงก้นใช่ไหมจะมีแล้วถ้าเกิดดูเก้าอี้ที่แถมมาเนี่ยมันก็จะมีร่อง
อ่า จะมีร่อง
ก็คือวางเข้าไป
วางแล้วก็ให้สนิท
พอดีเลย
อ่า
เนี่ย รู้สึกมันกริบเลยนะกึกเลย เนี่ยมันก็จะล็อก
ล็อกเอาไว้
พี่ว่ามันนั่งจะ กึกได้เลยนะแต่ไม่กล้ากดอ่ะแต่อย่างเงี้ย
เนาะ
เพราะมันเหมือนมีเขี้ยวยึดได้เลยใช่ป่ะ ใช่ไหมพี่เอก
ไม่ได้ครับ
อ๋อแสดงว่า
มันมีตัวตัวผู้ไม่มีตัวเมีย
เป็นเป็นตัวที่แบบวางไว้แล้วก็มีขา
เป็นช่อง เป็นช่องบาก ให้ขาเขาค้ำกัน
อ่ะเราใส่ขาดู อ่ะเดี๋ยว
อือหือ อืม
อืมแล้วก็วาง เฮ้ยจริงๆวาง
อืม
เป็นทรงนี้ไม่ต้องใส่ปีกอันนี้มันก็ดูดีเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับแต่ผมว่าโอ้โหเขาเข้าใจทำของเล่นให้เราซื้ออีก
เออ นะ
ส่วนบางคนที่ไม่ชอบหงุดหงิดหัวใจอยากมีตัวนี้นั่ง
อืม เออ
ก็ต้องไปซื้ออีกตัวหนึ่งแหละครับ
ใช่สุดท้ายคือเพราะเขาขายแค่ตัวแดงไงเขาไม่ได้ขายเป็นครบเซตไง
ไปซื้ออีกตัวสุดท้าย เราไปซื้อตัวแดงมา อ่าเราไปซื้อตัวแดงมา
อืม
อีกตัวชุดหนึ่ง
อืมหาเรื่องให้เราเสียตังค์นี่เอง
อ่าให้ให้เราเสียเสียจังหวะนิดนึง
อืม
อ่า
อ่า
เนี่ยครับแต่ส่วนตัวผมผมก็ไม่ทิ้งตัวนี้ฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวรวมร่างจริงๆนะ
อืม
อืมอือหือเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจ ถ้าใครที่เล่นตัวนี้แล้วไม่อยากซื้อตัวนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวนี้มันรวมร่างไม่ได้
อืม
อืมแล้วก็ทำเป็น
แต่มันทำโพสท่าท่านั่งให้เท่ๆแค่นั้นเอง
ของเดิม อือหือ โพสท่านั่งครับอ่าโอ้
อ๋อ
นี่
มันมีอะไรแถมมาอีก
เป็นตัวพิเศษ
ฉากบารัง
เป็นฉาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้มันเต็มยศเลย
เป็นฉาก
โอ้โห
โอ้โหเท่
เท่สุดๆเท่
เท่ชะมัด เท่ชะมัด
สุดๆโอเค
อืม นี่ครับ
ก็ยังไง คลิปนี้ ฝาก
กดไลค์กดติด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง
robocafe ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ